สวัสดีครับวัยรุ่น All Star ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะไปลง ticket raid โดยใช้ตั๋วเขียวกันอีกแล้วนะครับพอดีนะครับมีน้องคนนึงนะครับเขาคอมเมนต์มาในช่องพี่นานแล้วแหละบอกว่าให้ใช้คูลเลอร์ลงหน่อยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะเอาคูลเลอร์ไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่คูลเลอร์ตัวเดียวแล้วจะผ่านได้นะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีเซตอะไรกันบ้างนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยพี่เอาไป boost เงินกับ boost attack นะครับตัวนี้นะครับ attack ยี่สิบกับโบนัสยี่สิบตัวเนี้ยพี่ไม่ได้วางนะครับใครมีทันจิโร่หรือตัวอะไรที่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ คู่กันแบบนี้นะครับก็เอาไปได้นะทุกคน แล้วก็ไอจังนะครับใส่ออฟลดเงินเนาะเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็โกโจนะครับเอาไปอยู่เวลานะครับใส่ออฟระยะสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ ออฟตัวนี้ได้จากการขอพรข้อที่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ damage ต้นเกมของเรานะครับก็คือแอสตานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะใส่ออฟไฟนะครับแล้วก็นี่เลยคูลเลอร์นะครับใส่ออฟระยะสามสิบนะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับตามที่น้องได้ request มานะแล้วก็หนวดดำเอาไป slow นะครับเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับใส่ออฟหนวดดำนะทุกคน โอเคแล้วก็แน่นอนนะครับรายละเอียดแต่ละ wave นะครับพี่จะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะแล้วก็ตั๋วเขียวตรงเนี้ยเราจะได้ทุกวันนะตอนเจ็ดโมงเช้านะทุกคนนะวันละหนึ่งใบนะครับก็ stack สูงสุดสามใบนะทุกคนก็อย่าลืมไปลงกันด้วยถ้าเกิดว่าเราลงผ่านนะครับอย่างที่บอกนะครับเราก็จะได้ตัว exp หกดาวยี่สิบสี่ตัวนะครับเอาไว้ up level ตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนะทุกคนก็ทุกคนเดินมาตรงนี้ได้เลยนะนี่นะครับหน้า summon เหมือนเดิมนะเดี๋ยวตัดไปเจอกันใน raid เลยดีกว่านะพี่มีตั๋วเขียวหนึ่งใบพอดีเลยนะครับไปกันเลย โอเคครับทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเลือกเป็น Extreme นะครับแล้วก็วางตัวนี้ก่อนเลยนะไอจังนะพี่จะวางประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็เปิด skip wave กันด้วยนะครับเราจะไปปิด skip ที่ wave สามนะครับตอนนี้ก็เปิด skip พี่แนะนำว่าห้ามคูณสามเด็ดขาดนะครับจริงๆเนี่ยแนะนำเป็นคูณหนึ่งตลอดเลยก็ได้นะก็เดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นคูณหนึ่งแล้วกันนะครับมันจะไม่พลาดนะบางทีคูณสองยังมีโอกาสพลาดนะครับแต่ว่าคูณหนึ่งเนี่ยจะพลาดค่อนข้างน้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำอะไรนะทุกคนนะก็อย่างที่บอกตามหน้าจอนะครับเราจะอัพไอจังได้ทั้งหมดสองครั้งนะครับนะก็เดี๋ยวรออัพไอจังสองครั้งนะครับก็แนะนำว่าคลิกรัวๆไปก็ได้นะครับ คลิกรัวๆไปก็ได้นะเออถ้าเกิดว่าเราไม่อยากพลาดนะครับก็คลิกไปเว้นจังหวะคลิกไปนะเนี่ยพี่ก็พยายามคลิกไปนะพี่ก็จำไม่ได้ว่ามอนมันจะเดินมาถึงตรงไหนแล้วเงินมันจะเด้งนะเห็นว่าหนึ่งทีแล้วนะทุกคน แล้วก็จะอัพได้อีกหนึ่งทีนะครับอ่าโอเคจากนั้นทำอะไรนะครับตอนนี้ขั้นสามแล้วใช่ปะจากนั้นนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็อาจจะเอาแอสซ่านะครับแล้วก็เตรียมมาไว้ตรงนี้นะครับนี่นะ จากนั้นรอเงินเด้งครับรอเงินเด้งขึ้น wave สามนะครับก็วางแอสซ่าตรงนี้นะทุกคนนะ เราอาจจะแบบอย่าเพิ่งกดวางอย่าพลาดนะถ้าคือพลาดตรงนี้คือมันจบเลยนะทุกคนนะ อ่ะก็รอมอนมันใกล้จะเข้าบ้านนะครับเงินมันจะเด้งให้เราวางมันไม่ใช่เงินเด้งให้เราวางดิมันจะเคลียร์ไป wave สามแล้วเราจะวางได้พอดีนะทุกคน พูดง่ายๆรอขึ้น wave สามนะครับ อ่ะวางตัวแล้วปิด skip wave ซะ อ่าโอเค จากนั้นปิด skip wave นะทุกคน auto skip wave นะครับ จากนั้นนะครับ วางไปอีกสองตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถใช้คูณสามได้แล้วนะครับ ก็วางแอสซ่าสองตัวแล้วก็เริ่ม buff ได้เลยนะครับ ทุกคน หรือจะอัพอีกหนึ่งทีก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยอัพเงินอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ buff ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะฟาร์มเงินให้หมดนะครับ แล้วเราอัพไอจังให้หมดเลยนะ ไอจังเราเนี่ยจะอยู่ขั้นไอ้นี่เลยนะ อัพเกรดหกเลยนะทุกคนนะ ขั้นที่ใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ ดูนะทุกคนนะ อ่ะ ตอนนี้ขั้นที่ห้าแล้วนะ เนี่ยมันจะได้ขั้น สองจุดห้าห้า อีกหนึ่งขั้นนะครับ เนี่ยฟาร์มเงินให้หมดทุกตัวนะครับ ฟาร์มเงินให้หมดทุกตัวเลย อ่ะ ฟาร์มเงินให้หมดทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ ใกล้แล้ว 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 ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เปิด skip wave รอนะครับ เปิด skip wave รอแล้วปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูว่า wave สี่นะทำอะไรนะทุกคน wave สี่นะครับ วางแอสซ่าสองตัวนะครับ ก็วางตรงนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็อัพไอจางนะครับหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับเอ wave สี่ทำแค่นี้นะทุกคนนะ wave สี่ทำแค่นี้นะครับ ต่อไปก็ปรับเป็นคูณสองไปก็ได้นะครับ แล้วก็รอขึ้น wave ห้านะครับ ที่แนะนำเหมือนเดิมนะครับ เวลามันเคลียร์ wave ก็ปรับเป็นคูณหนึ่งนะ เวลามันเคลียร์ wave อะไรเงี้ย มันขึ้นเคลียร์ wave กลางหน้าจอนะ ก็ปรับเป็นคูณหนึ่งแล้วก็มาดูว่าเราจะทำอะไรนะครับ wave ห้านะครับ อัพไอจางหนึ่งทีนะครับ wave ห้านะ อ่า แล้วก็ฟีเซอร์นะครับ วางตรงนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็อัพสองทีนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ wave ห้าทำแค่นี้นะทุกคน ต่อไปเราก็รอขึ้น wave หกกันนะครับ wave หกเนี่ยไอจังขั้นเก้านะครับ แล้วก็ตัวคูลเลอร์ขั้นเจ็ดนะครับ เราก็รอนะครับ รอขึ้น wave นะครับ รอขึ้น wave หกนะ อ่า ขั้นเก้าอันนี้ขั้นหกนะครับ อ่า ขั้นหกก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขั้นหกแล้วนะ เอ้ย ขั้นเจ็ด ขั้นเจ็ดพูดผิด ขั้นเจ็ดนะครับ ขั้นเจ็ดโอเคนะครับ ต่อไป wave เจ็ดนะครับ ไอจังขั้นสิบนะครับ แล้วก็คูลเลอร์ขั้นเก้านะครับ อ่า ขั้นสิบก็อัพไปหนึ่งทีนะครับ ตัวนี้ก็ขั้นเก้านะครับ wave แปดเนี่ยคูลเลอร์เราจะ max แล้วนะทุกคนนะ wave แปดนะครับคูลเลอร์เราจะ max แล้วนะครับ คูลเลอร์เราจะใช้ skill ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอขึ้น wave แปดก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะปรับไปคูณหนึ่งนะ โอเคนะครับ แล้วก็อัพเต็มแล้วก็เปิดโคนตัวเลยนะครับ เปิดโคนทุยเขาเรียก clone myself ทุกคน clone myself นะครับ wave แปดนะครับ ก็ต้องลงไอดอลด้วยนะครับหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนให้มาวางหนวดดำนะครับสามตัวตรงนี้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมเดิมที่เราชอบวางครับ วางแล้วอัพสองทีนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จุดนี้เลย แล้วก็คูลเลอร์เราโคลนออกมาแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็รอ wave เก้านะครับ wave เก้าทำอะไรนะครับทุกคน wave เก้าก็ปรับไปคูณหนึ่งเหมือนเดิมนะคน wave เก้านะครับ ก็อัพตัวไอจางไปก่อนนะครับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ต้องวางตัวนี้ทั้งหมดห้าตัวนะ วางจุดนี้นะครับ wave เก้านะ วางตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาวางหน้าบ้านนะครับ จุดละหนึ่งตัวนะทุกคน แล้วก็ปรับเป็น last นะ ปรับเป็นล้านนะครับ ปรับเป็นล้านนะ ก็คือวางสามจุดนะครับ หน้าบ้านนะ หน้าบ้านศัตรูนะ พี่พูดถูกปะวะ เออ หน้าบ้านศัตรูอะวางเนี้ย เนี่ยวางแบบเนี้ย แล้วก็ปรับล้านนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอเค ตอนนี้เราวางหนวดดำเสร็จหมดแล้วนะทุกคนนะ wave เก้าเราเสร็จแล้ว ก็ปรับไปคูณสองเหมือนเดิม wave สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ลงไออย่างเดียวนะครับ ลงไออย่างเดียวนะครับ อ่า wave สิบก็อยู่สิบสามเนาะ wave สิบเอ็ดไอจังอยู่สิบสี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังใช้คูลเลอร์แค่ตัวเดียวอยู่นะทุกคน อ่ะ เราใช้คูณสองกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคูณสามช่วง wave สิบสี่ สิบห้าก็ได้นะครับ อ่า โอเค wave สิบเอ็ดนะครับ อยู่สิบสี่นะ ตามที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะ แล้วก็ wave สิบสองเนี่ยจะอยู่สิบหกนะครับ ก็คือ wave สิบสองจับไอจังได้สองทีนะทุกคน ชิลอยู่ไหมชิลอยู่ไหมไปลองเล่นกันดูนะ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ wave สิบสามทำอะไรนะทุกคน wave สิบสามเราจะวางโกโจสี่ตัวนะครับ แล้วก็ทำหยุดเวลาวนที่ wave สิบสามนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รอขึ้น wave สิบสามนะครับ รอขึ้น wave สิบสามแล้วก็เดี๋ยววางโกโจกันนะครับ อ่ะ wave สิบสามแล้วนะครับ วางโกโจตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงขั้น หมื่นหกพัน นะทุกคน ขั้น หมื่นหกพัน นะครับ ตรงนี้ อ่า ก็วางให้เสร็จก่อนแล้วค่อยหยุดเวลานะครับ วางให้เสร็จก่อนนะครับ วางให้เสร็จสี่ตัวก่อนนะ โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเหมือนเงินจะไม่พออาจจะต้องฟาร์มเพิ่มนะทุกคนนะ เนี่ยตัวนี้เงินไม่พอนะ เดี๋ยวฟาร์มเพิ่มไปก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรนะ พอมา wave สิบสี่พอดีเลย อ่ะเราอยู่เวลา wave นี้ก็ได้ครับ ปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็หยุดเวลาได้นะครับ เริ่มที่ตรงนี้ปุ๊บนะครับ รอให้รูปนาฬิกาหายไปนะครับ แล้วค่อยกดตัวต่อไปนะครับ สังเกตรูปนาฬิกาดีๆนะทุกคน ถ้าพลาดมันต้องทำใหม่นะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ต้องรอนาฬิกาหายนะทุกคน ที่สามแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ตัวที่สี่นะ เมื่อกี้พี่พลาดปะวะ <laughs> เหมือนพลาดเลย อ่านี่ตัวที่สี่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่เวลาติดหรือเปล่า อ่ะโอเค แล้วก็กลับมาดูตัวที่หนึ่งดิ แก็บได้ไหมอ่ะเดี๋ยวปรับไปคูณสามได้เลยนะตอนนี้นะครับ น่าจะติดนะ ติดไหม จากนั้นนะครับ เราก็วางคูลเลอร์เพิ่มไปอีกเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็ใช้ skill clone ให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเรามารีบวางคูลเลอร์กันก่อน จริงๆ ปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็วางคูลเลอร์ให้เสร็จก่อนนะครับ อ่า ปรับคูณหนึ่งก่อน แล้วก็วางคูลเลอร์ให้เสร็จก่อนนะครับ วางไปเลยนะครับ ก็จะวางทั้งหมดแปดตัวนะ เราแรกเราวางไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็วางเพิ่มไปอีกเจ็ดนะครับ ทุกคน แถวหน้านี้ห้าตัวนะครับ แถวหน้านี้ห้าตัวนะครับ แล้วก็แถวหลังอีกสามตัวไป อยู่เวลาเราน่าจะได้ผลนะ อยู่เวลาเราเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้พี่เปิด auto active หมดปะวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ขอ recheck ครับ ว่าพี่เปิด auto active หมดหรือเปล่า โอเคนะทุกคน เปิด auto active หมดแล้วนะครับ จากนั้นปรับคูณสามได้เลยนะครับ แล้วก็พี่จะเอาเงินมาลงแอสตาหนึ่งตัวนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ แล้วก็มาดูว่าอยู่เวลาเรามันได้ผลหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ คิดว่าน่าจะจบแล้วนะทุกคน ถ้าอยู่เวลาเราไม่พลาดอะไรเลยนะ ถ้าอยู่เวลาเราไม่พลาด ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่เวลาพลาดใช่ปะทุกคนต้องมาปิด auto active ทุกตัวนะครับ ปิด auto active ทุกตัวนะ แล้วก็ปรับไปคูณหนึ่งแล้วก็ทำใหม่นะครับทุกคน ถ้าเกิดแบบนี้น่าจะไม่พลาดนะ โกโจอยู่เวลาวนใช้สี่ตัวนะ เพราะว่าถ้าห้าตัวมันจะไม่ได้นะทุกคนนะห้าตัวมันจะเกินนะทุกคน ประมาณนี้ อ่ะ คิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะจบแล้วทุกคน นี่เป็นไง คูลเลอร์ก็ได้อยู่จริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าได้คู damage คูลเลอร์หรือว่า <laughs> เอาตรงๆนะไม่รู้ว่าได้ damage คูลเลอร์หรือว่าได้ damage โกโจวะเนี่ย โกโจ damage สี่ล้านสามนะทุกคน แล้วมันตีสองเท่ามันก็ตี damage แปดล้าน จริงๆเนี่ย <laughs> จะว่าไปต้องให้ภาษีโกโจหนักเหมือนกันนะ โกโจมัน damage สี่จุดสาม แต่ว่ามันชนะธาตุนะครับ มันก็จะตีดอกละแปดล้านหกนะ โกโจหนึ่งตัวตีไอ้พวกเนี้ยเข้าอ่ะแปดล้านหกนะครับ แล้วสี่ตัวมันเท่าไหร่อ่ะ เออ ทุกคนก็คิดดูดิ เอส เค โกโจนี่ ไปไปมาเหมือนโกโจเป็น <laughs> โกโจแบกอ่ะ <laughs> แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องคนนั้นมีโกโจหรือเปล่านะ เออ ถ้าเกิดว่าไม่มีโกโจเจ็ดดาว ลองเอาโกโจหกดาวตัวธรรมดามาลองเล่นดูก็ได้นะว่าผ่านหรือเปล่านะ เออ แต่ว่าก็อาจจะตึงมือเหมือนกันนะ พี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันนี้คือชิลนะครับ อันนี้คือชิลนะ ใช้คูลเลอร์แล้วใช้โกโจนะทุกคน ชิลมาก ชิลมากนะครับ ตอนนี้ก็ใช้คูณสามแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ โอ้ย ตัวนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลยอะ่ะ เนี่ย คูลเลอร์นี่ตัวหนึ่งมัน damage เลือดมันยี่สิบสองล้านนะทุกคนนะ คูลเลอร์หนึ่งตัวนะ อ่ะ บอสเหลือตัวเดียวแล้วครับ บอสเหลือตัวเดียวแล้วครับ นี่ เลอร์ก็ชนไปชนไป เห็นปะเห็นปะมันก็ยุบเร็วอยู่นะ แต่ว่าโกโจเราก็ตีถึงนะ ดูนะครับ ดูดิ เห็นปะเกือบทั่ว map อะระยะเท่าไหร่อะร้อยสามแปดนะทุกคน โคตรตึง <laughs> เย็ดขี้ตึงเกิน โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ พี่ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ใช้เวลาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่วะห้าร้อยก็ถือว่านานนะห้าร้อยเจ็ดสิบห้าวิถือว่านานอยู่นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่นะ ตัว exp ยี่สิบสี่ ตัว โอเค ไปลองเล่นกันดูนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะผม คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ